ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ SK AUTO DRIVE วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจและบางครั้งอาจถูกมองข้ามไปเมื่อพูดถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือการรีวิวสมรรถนะและราคาของขีปนาวุธไทย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เป็นเรื่องขององค์การที่ประเทศไทยกำลังวางตำแหน่งของตนเองในภูมิภาคและศักยภาพด้านการป้องกันประเทศที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยไม่ใช่ผู้เล่นเล็กๆอีกต่อไปแต่กำลังพยายามสร้างความมั่นคงและความน่าเชื่อถือด้วยระบบขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า เริ่มต้นจากภาพรวมขีปนาวุธของกองทัพไทยในปัจจุบันมีทั้งระบบที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา จีน อิสราเอล และยุโรปจุดสำคัญคือการป้องกันภัยทางอากาศ การป้องกันชายฝั่งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรวมถึงระบบจรวดพิสัยใกล้และปานกลาง การมียุทโธปกรณ์เหล่านี้ช่วยให้ไทยสร้างการป้องปรามต่อภัยคุกคามในภูมิภาคได้หนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงบ่อยคือขีปนาวุธต่อต้านเรือ C แปดศูนย์สอง เอ จากจีนระบบนี้ถือเป็นรุ่นพัฒนาใหม่จากตระกูลเดิม มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร บรรทุกหัวรบหนักราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมใช้การบินต่ำเลียบผิวน้ำเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ ถึงแม้จะยังเป็นความเร็วต่ำกว่าระดับเหนือเสียงแต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการสร้างความเสียหายต่อเรือรบ ศักยภาพอยู่ในระดับที่น่าพอใจ และที่สำคัญราคาถูกกว่าระบบตะวันตกเกือบครึ่ง เช่น Harpoon ของสหรัฐที่มีราคาแพงกว่ามาก นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยถึงเลือกใช้ C แปดศูนย์สอง เอ ในจำนวนมาก ขณะเดียวกันไทยก็ไม่ได้พึ่งพาแต่จีนเท่านั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Spyder จากอิสราเอลก็เป็นหนึ่งในตัวเปลี่ยนเกมสำหรับกองทัพอากาศไทย ระบบนี้สามารถสกัดกั้นเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์โดรนและแม้แต่กระสุนโจมตีแม่นยำมีระยะยิงตั้งแต่ สิบห้า กิโลเมตร ไปจนถึงกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร การตอบสนองรวดเร็วและมีความน่าเชื่อถือสูง ราคาสูงกว่าของจีนแต่คุ้มค่าด้วยคุณภาพและการสนับสนุนจากผู้ผลิต อิสราเอลจัดหาในสัญญามูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์แต่ไทยยอมลงทุนเพื่อการปกป้องพื้นที่สำคัญ เช่นฐานทัพเมืองใหญ่และโครงสร้างพื้นฐานทางทหารในด้านระบบยิงจรวดพิสัยใกล้และกลาง ไทยได้เลือกใช้ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี และ ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง จากจีนซึ่งมีระยะยิงตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตร แม้จะไม่ซับซ้อนเท่าขีปนาวุธวิถีโค้งระยะไกลแต่ก็มีอานุภาพพอสำหรับการป้องกันชายแดนและการยิงตอบโต้ข้ามพรมแดน ข้อดีหลักคือราคาเมื่อเทียบกับระบบจากตะวันตกจรวดจีนมีราคาถูกกว่ามาก และสามารถจัดหามาได้จำนวนมากกลยุทธ์การจัดหาของไทยชัดเจนว่าใช้แนวทางผสมผสาน บางระบบเลือกใช้ของจีนเพราะราคาถูกและจำนวนมาก บางระบบยอมจ่ายแพงเพื่อคุณภาพสูงจากตะวันตกหรืออิสราเอล วิธีนี้ทำให้ใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าและยังครอบคลุมทุกมิติขององค์การป้องกัน ประเทศไทยจึงได้ทั้งปริมาณและคุณภาพในเวลาเดียวกันในด้านการป้องกันชายฝั่ง นี่คือจุดแข็งของไทยเพราะภูมิศาสตร์อยู่ตรงอ่าวไทยและทะเลอันดามัน การมีขีปนาวุธต่อต้านเรือคือเรื่องจำเป็น นอกจาก C แปดศูนย์สอง เอ ไทยยังมี อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon จากสหรัฐซึ่งมีระยะยิงสูงสุดกว่า สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และหัวรบขนาดใหญ่กว่าถือว่ามีสมรรถนะดีกว่าแต่ราคาสูงมากจนไม่สามารถซื้อได้ในปริมาณมาก ดังนั้นไทยจึงใช้เป็นอาวุธระดับพรีเมียมควบคู่กับขีปนาวุธจีนที่มีจำนวนมากกว่าหากเปรียบเทียบราคาจะเห็นชัด เช่น Harpoon หนึ่งลูกอาจมีราคากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์แต่ C แปดศูนย์สอง เอ อยู่ราว แปดแสน ดอลลาร์ขณะที่ Spyder ของอิสราเอลเป็นระบบที่มีราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อแบตเตอรี่ แต่ก็ให้ความมั่นใจสูงสุดส่วนระบบจากจีนอย่าง ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี มีราคาเพียงไม่กี่ล้านต่อชุดการผสมผสานนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างกองกำลังที่มีสมรรถนะสูงในงบประมาณจำกัดอีกระบบที่ควรพูดถึงคือ เค เอส หนึ่ง ซี ของจีนที่ไทยนำมาใช้เสริมการป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลาง มีระยะยิงได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ความสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จึงสามารถรับมือภัยคุกคามระดับสูงได้ ราคาที่จีนเสนอมากับเงื่อนไขการเงินที่ยืดหยุ่นทำให้ไทยเลือกลงทุน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการกระจายความเสี่ยง ไทยไม่ได้พึ่งพาประเทศเดียวแต่กระจายทั้งสหรัฐจีนและอิสราเอลสิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างอำนาจต่อรอง แต่ยังป้องกันความเสี่ยงทางการเมืองในอนาคต ประเทศไทยตระหนักดีว่าการจัดซื้ออาวุธไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเทคนิค แต่ยังเกี่ยวข้องกับพันธมิตรและการสนับสนุนระยะยาว ในอนาคตไทยเริ่มมุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเอง สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกำลังทำวิจัยและร่วมมือกับประเทศคู่ค้าเพื่อพัฒนาระบบนำวิถีและการผลิตในประเทศ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่เป้าหมายชัดเจนว่าไทยต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าและสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ไทยอาจยังไม่ทันเวียดนามอินเดียหรือจีนในด้านจำนวนและขีปนาวุธระยะไกล แต่หากมองในแง่ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับงบประมาณ ถือว่าประเทศไทยวางยุทธศาสตร์ได้ดีมาก มีการป้องกันหลายชั้นและมีประสิทธิภาพมากกว่าที่หลายคนคาดคิดสังคมไทยเองก็ค่อยๆเริ่มตระหนักว่าขีปนาวุธคือหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันประเทศ ถึงแม้สื่อมักจะพูดถึงเครื่องบินรบหรือรถถังมากกว่า แต่ความจริงแล้วขีปนาวุธสามารถตัดสินผลของสงครามได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที รัฐบาลเองก็ใช้ประเด็นนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าการป้องกันประเทศอยู่ในมือที่แข็งแรง งบประมาณกลาโหมไทยถือว่าจำกัดเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆในภูมิภาคแต่การใช้จ่ายอย่างมีวินัยและเลือกจัดหาที่คุ้มค่าทำให้ประเทศไทยสร้างกองกำลังที่แข็งแรงกว่าที่คนส่วนใหญ่นึกถึงสรุปแล้ว รีวิวสมรรถนะและราคาขีปนาวุธไทยสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางที่ชาญฉลาด ใช้ระบบจีนที่ราคาถูกจำนวนมากเสริมด้วยระบบตะวันตกและอิสราเอลที่คุณภาพสูง สมรรถนะโดยรวมถือว่าน่าเชื่อถือ ราคาจัดการได้และกำลังทางทหารของไทยใหญ่กว่าที่คนทั่วไปคิดไว้มาก ประเทศไทยไม่ใช่ผู้เล่นเล็กๆอีกต่อไปแต่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญด้านขีปนาวุธของภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือการรีวิวอย่างละเอียดเรื่องขีปนาวุธของไทย ทั้งด้านสมรรถนะราคาและกลยุทธ์การจัดหาหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลเชิงลึกและมุมมองใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SK AUTO DRIVE เพื่อรับชมวิดีโอวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลกในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า